นี่
ชอบเล่นอันไหนที่สุด
อันนี้
เล่นไหน อันนี้เหรอ
ดูไหมดูตรงทางนี้
เฮ้ยโอ้โห มุดได้ด้วยว่ะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห กระโดดได้ด้วยอ่ะ
เพราะว่าคืนนี้นุ่มๆ
เอออามานากระโดดดิ โอ้โหกระโดดได้ ไปปีนไปปีนไปปีน
เพราะตรงนี้หนูลงไม่ได้อะ
ไหน ทำไมอ่ะ
ตรงแบบนี้
ลงได้ดิ ไหนไหนไหนลงดิ โอ้โห อามานา
ไม่เอา
อามานาไม่กล้า
ไม่กล้าเหมือนกัน
อ้าวไม่กล้าเหมือนกันด้วย
เล่นสไลเดอร์
สไลเดอร์ดีกว่า
คนนี้หมดแล้ว
สไลเดอร์สไลเดอร์
ลงแล้วเดี๋ยวเขามาจับ
โอ้ ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ ไม่ค่อยลื่น อ่ะ
คนนี้
เฮ้ยโอ้โหกิ้งได้ด้วย โอ้ โอ้โห มานีกิ้งด้วยมานีกิ้งด้วย
หนู
กิ้งด้วย โอ้โห โอ้โหมานากิ้ง มานีไม่เห็นกิ้งเลยมานีอ่ะ โอ้โห โอ้โห โอ้ยระวังหลุด ระวังหลุดสนาม
ไม่เอาพอแล้ว
โอ้ย
ไปกัน
ไปไหนอะไปไหน อุ้ย ไปไหนปะปีน ปีนนี่ดิเนี่ย
ไปไหน
เนี่ย
ไหน
เนี่ยเดินตรงเนี้ย
ขึ้นตรงนี้ได้ด้วย
ไหนขึ้นดิ โอ้
เดี๋ยวกางเกงในเปิด
ไม่ได้ไม่ได้
แต่หนูขึ้นตรงนี้ได้
ก็บอกไม่ได้ไงไม่เห็นได้เลย
ได้
ได้อะไรอ่ะแค่พูดใครไปรู้ว่าได้จริง
ก็หนูใส่กระโปรง
ดูมานาดีกว่านี่มานาขึ้น
พี่นี้ค่ะ
โอ้ นี่ไงเพื่อนเขามาเนี่ย
ว้าย
เนี่ยเพื่อนเขาปีนละ
เห็นเลยก็จับฉันไม่ได้หรอก
โอ้ยมานีปีนไม่ได้มานีขี้โม้
ไม่หมอ
เมื่อกี้บอกปีนได้ไม่เห็นปีนได้เลย
แป๊บนึง
พิสูจน์ไปเลยดีกว่าว่าโม้เปล่า ดูไปเลยดูไปเลย
หนูใส่กระโปรงมา
อะไร
หนูใส่กระโปรงมานะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เอา
แปลว่าปีนไม่ได้เมื่อกี้บอกปีนได้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ได้ว่ะ ได้อ่ะ
อ้าว ได้นะ
ได้อ่ะ
ได้
เออได้ นี่มันไม่กล้าอ้าวมานา
นั่ง
ปีนดิปีน
อ้าวให้พี่วันนี้โชว์ก่อน
พี่มานีโชว์ป่ะ โอ้พี่มานีมันโชว์ โอ้ มานาบ้าง ไม่เอาดิตอนมานีปีนมานียังไม่มีใครแกล้งเลย หลบไปน้องปีน ปีนขึ้นไปหาพี่ ปีนขึ้นไปหาพี่
มือหนูเตี้ยเกิน
มาแล้วไปแล้ว เหยียบขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งดิถึงจะปีนได้เนี่ยเหยียบเส้นนี้ก่อนถึงจะปีนได้เออโอเคอ่ะปีนไป อันนี้ปีนได้ละ เออ เออนั่นแหละนั่นแหละ เห็นว่าได้แล้ว
ก็
ได้แล้วไป ลงสไลเดอร์มา
ฉันไล่คนนั้นเรียบร้อยแล้ว
อ้าว ไล่ใคร
ไล่คนเสื้อสีก็มาเลย
ไปไล่เขาไหมอ่ะ
เพราะว่าเขาหยิก หนู
อ๋อ เฮ้ย เพื่อนมานีนี่หว่า
จะไอจะ
เพื่อนมานี โอ้ยโอ้ยท่านี้มันเจ๋งว่ะ ท่านี้มันได้อ่ะเอามานี่ทำเหมือนน้องได้เปล่า
ไม่ได้
ทำได้นะทำได้ให้เพื่อนทำ ดู ดู
ทำไม่ได้เลย
ไหนอ่ะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่ เอามานี่มาหน้าทำให้น้องไปเพื่อนดูดิทำไมมันไม่เหมือนกันวะนี่ดูตัวอย่างเอาใหม่เอาใหม่ อ่ะ เฮ้ยไม่ทำละ หนีไปแล้ว อะไรวะเมื่อกี้ท่าเนี้ย มันเจ๋งว่ะ ไปเรียกเพื่อนมาทำต่อดิเขาชอบท่าของเขาอ่ะ